สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading Channel นะคะ แล้วก็ขอกล่าวสวัสดีชาวราศีกุมภ์และลัคนากุมภ์ทุกท่านนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะ เดือนนี้เข้าสู่เดือนที่สี่นะคะ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูกันว่านะคะ ในช่วงจังหวะเดือนนี้ชาวราศีกุมของหวานทุกคันทุกคนนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ใบแรกเลยคุณได้ไพ่ The Empress รู้ไหมคะไพ่ The Empress เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ดีมากๆที่ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ อยากได้เพราะอะไร เพราะตัวคุณกำลังจะมีความมั่งคั่งในชีวิต ตัวคุณกำลังจะอยู่ในจุดที่ไม่มีความลำบาก คือนางพญานั่นเอง นางพญาเนี่ยคือคนที่มีบริวารเยอะนะคะ มีลูกน้องเยอะ มีทรัพย์สินเยอะ มีทรัพย์สมบัติเยอะนะคะ มีที่ดินอสังหาริมทรัพย์เยอะ อยู่กินยันแก่เฒ่าก็ไม่เคยตกอับ ยิ่งแก่ยิ่งรวย ยิ่งแก่ยิ่งรวย ถ้าคุณอยู่ในจุดที่กำลังแบบว่ามีความทุกข์อยู่นะคะ ไม่สบายใจเรื่องใด มีปัญหาเรื่องใดนะคะ ลำบากเรื่องใด บอกเลยตั้งแต่วันนี้ไป นางพญาหรือ The Empress มาแล้ว บวกกับราชินีเก้าเหรียญมา ชาวราศีกุมภ์ ลัคนากุมภ์ เตรียมตัวรับโชคลาภครั้งใหญ่ในชีวิตนะคะ หมดหนี้ หมดภาระ หมดค่าใช้จ่าย กำไรเป็นกอบเป็นกำ มีคู่ที่ดี มีโอกาสได้เดินทาง มีโอกาสได้งานใหม่ มีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ ได้โชคลาภเงินก้อน ประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้ยินข่าวดีนะคะ โดยเฉพาะคนทำงานนะคะ คนทำงานเนี่ยบอกเลยว่า ถ้าคุณว่างงานอยู่ หรือคุณกำลังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจ จะอยู่ที่เดิมจะไปที่ใหม่ หรือจะสมัครงาน หรือว่า หรือจะทำธุรกิจตัวเองนะคะ คุณจะได้รับโชคลาภก้อนหนึ่ง จนคุณจะสามารถตัดสินใจได้เลยว่า เราจะทำงานประจำอยู่ หรือเราจะเอาเงินตรงนี้ไปลงทุน เพราะคุณมี มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภ ได้ยินข่าวดีนะคะ หนึ่งละ ถ้าคุณต้องการยังทำงานอยู่ คุณมีโอกาสที่จะได้ไปสัมภาษณ์งานในเร็วๆนี้ ในเดือนนี้ และภายในเดือนเดียวกันไม่กี่วัน คุณจะมีโอกาสได้เดินทาง อ่า เขาเรียกว่าไปสัมภาษณ์งานเสร็จปุ๊บ มีโอกาสได้ไปทำงาน เริ่มต้นทำงาน บางคนนะคะ ได้งานที่ต่างประเทศ หรือมีโอกาสได้ไปเรียน เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน หรือเป็นคนที่ได้โควต้าจากบริษัทไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ได้เริ่มต้นทำงานที่โน่นด้วย เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย และไม่ได้จ่ายอะไรสักบาท เพราะมีคน back up อยู่ข้างหลัง นะบอยแอปอยู่ข้างหลังก็คือนายทุนนะคะบริษัทนะคะโดยคุณมีหน้าที่เรียนกับทำงานอย่างเดียวแล้วก็กลับมาพัฒนาให้กับบริษัทตัวเอง นะคะต้องบอกว่าเดือนนี้ชาวราศีกุมลัคนากุมคุณดวงคุณดีมากๆนะคะได้ไพ่ The World ตำแหน่งที่หกมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่ามีชีวิตที่อิสระมีความสุขครอบครัว นะคะแม้บางทีอาจจะมองมันอาจจะดูเวอร์ไปในเรื่องของการอุ้ย ปลดหนี้นะคะปลดทุกอย่าง แต่ไพ่ The World มาเนี่ยนั่นหมายความถึงแม้บางอย่างเราอาจจะไม่ได้ปลดหนี้จนหมดนะคะไม่ได้ลำบากไม่ได้อาจจะลำบากอยู่นะคะหรือมีทุกข์อยู่แต่เชื่อว่าในจังหวะช่วงตอนเนี้ยนะคะจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นจะมีเรื่องราวความสุขให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมได้แน่นอนได้ยินได้จับได้สัมผัสแน่นอน นะคะบางสิ่งบางอย่างมันจะเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตชาวราศีกุมไปในทางที่ดี การทำธุรกิจที่จะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ ถ้าใครมีที่ไร่ที่นานะคะอสังหาริมทรัพย์ที่ดินนะคะที่ปล่อยเช่าลงทุนค้าขายนะคะบอกเลยค่ะงานทางด้านนี้ชาวราศีกุมลัคนากุมจะได้เงินเดือนละมากกว่าแสน คุณจะได้จับเงินมากกว่าแสนต่อเดือน เผลอๆนะเหยียบเหยียดล้านมีโอกาสได้ นะคะงานของคุณจะประสบความสำเร็จอย่างสูง นะคะเรื่องการเรียนไม่ต้องกังวลค่ะผู้อ่านพูดแล้วคุณมีโอกาสได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ เผลอๆบางคนนะไปทำงานต่างประเทศด้วย แบบได้งานสมัครงานหรือมีคนส่งไปมีคนทับทามได้กลับไปทำงานต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสได้ไปนะคะบางคนก็ยังตัดสินใจอยู่เลยจะเอายังไงดี นะคะต้องต้องคิดให้รอบคอบในเรื่องชีวิตของเรา นะคะส่วนในเรื่องของธุรกิจอย่างที่หวานพูดไป คุณมีโอกาสได้ จับเงินก้อน ใหญ่มาก นะคะจนแม้กระทั่งได้ขยับขยายสาขาตกแต่งสถานที่หรือซื้อของเข้ามาเพิ่มเติม นะคะมีคู่สนับสนุน นะคะได้ขยับขยายธุรกิจหลากหลายสาขาออกไปอีกนะคะแต่ก็อย่าลืมนะคะมันยังมีดาบอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าดาบเนี่ยสองดาบเอ่ยเด็กถือดาบเอ่ย การที่เรามีธุรกิจ ดีๆกำไรดีๆหรือมีงานดีๆนะคะคุณอาจจะมีลูกน้องบุตรบริวารที่อาจจะทำให้เราปวดหัว นะคะค่าใช้จ่ายของคุณอาจจะไปอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีอาจจะลูกน้องเรานะคะบุตรบริวารเราอาจจะยังไม่ได้เป็นใจไม่ได้เสริมคุณทางด้านแบบช่วยเหลือมากนักคุณอาจจะต้องมาปวดหัวกับกับคนเหล่านี้นะคะคนที่เป็นลูกน้องบุตรบริวารเราอย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่ช่วงจังหวะหนึ่งอ่ะคุณจะผ่านไปได้เพราะดวงของคุณมหาอำนาจมาแล้วดวงบารมีมาแล้วดวงนางพญาเศรษฐีมาแล้วมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องต่างๆนานามันจะค่อยๆผ่านไปปัญหาต่างๆนานามันจะค่อยคลี่คลายลง นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์คุณได้แปดเหรียญเอ่อคุณได้เก้าเหรียญ บวกกับราชาโชคนะคะราชาโชคคือตัวนี้นะคะ คุณจะได้ยินข่าวดีถ้าคุณกำลังรอคอยข่าวดีจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ จะมีข่าวดีเข้าหาและคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะได้รับส้มหล่นส้มหล่น นะคะคุณจะได้รับส้มหล่นส้มหล่นคือหนึ่งคุณอาจจะมีโอกาสได้ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หรือสองคุณอาจจะถูกหวยได้แบบรางวัลใหญ่ๆหรือได้เงินเยอะๆนะคะหรือคุณอาจจะมีโอกาสได้รับมรดกโดยที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราแบ่งปันให้ให้เราไปทำธุรกิจไปสร้างเงินไปสร้างครอบครัว นะคะมันไม่ใช่ทุกขลาภแต่เขาแบ่งให้เราแล้วเรามีโอกาสได้ไปทำธุรกิจนะคะเขาอาจจะแบ่งอสังหาริมทรัพย์ให้เราให้บ้านให้คอนโดให้ให้ที่ดินอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปต่อยอดนะคะมีผลกำไรนะคะจนเป็นเศรษฐีนะคะเก้าเหรียญ นะคะชีวิตของคุณในเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็น คุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่กำลังดูผู้อ่านอยู่ ชีวิตของคุณจะมีความสุขมากๆชีวิตจะมีอิสระ นะคะจะมีความสุขครอบครัวคนรักอยู่เย็นเป็นสุข นะคะจะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันคนรักของเรา นะคะคู่หุ้นส่วนของเรา นะคะจะทำให้คุณได้กำไรมากมายมหาศาลนะคะเป็นล้านๆนะคะตั้งแต่แสนขึ้นไปแล้วแต่ธุรกิจของคุณจับแบบไหน นะคะจะได้มากจะได้มากกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ นะคะเรื่องการเงิน นะคะหรือถ้าใคร โดยเฉพาะถ้าใครมีแบบว่า เขาเรียกว่าที่ดินผืนใหญ่ๆเยอะๆคุณอาจจะมีโอกาสได้ขายที่ดินผืนนั้น นะคะ แล้วได้กำไร เป็นยี่สิบเท่าในครั้งนี้ นะคะคุณอาจจะถือที่ครองที่ดินนั้นมานานกำไรเงินยังไม่เยอะแต่พอมาปีนี้คุณขายได้ กำไรนี่มากถึงยี่สิบเท่าเป็นเศรษฐินีขึ้นมาทันตา จากที่เคยมีหนี้มีภาระมากมายคุณสามารถปลดหนี้ได้ทุกอย่าง นะคะเผลอๆได้เงินก้อนคำว่าโชคลาภตรงนี้คือคุณได้นายทุนมาซื้อที่ดิน นะคะคุณอาจจะได้นายทุนมาซื้อที่ดิน อาจจะได้คนแนะนำ นะคะหรือ marketing ดีๆบริษัทคุณมีลูกน้องดีๆมีมือฉมัง นะคะขาย พเขาจะเป็นคนพามาซื้อแล้วก็พาทำสัญญา คุณอาจจะได้จากคนรู้จักก็ได้คนรู้จักอาจจะเป็นคนแนะนำมานะคะถามว่าทำไมถึงเป็นนายทุน อาจจะเป็นนายทุนถึงต่าง ต่างชาติก็ได้ มาทำธุรกิจหรือมาซื้อเพื่ออยู่กับบั้นปลายตัวตัวบั้นปลายของเขาก็ได้คุณถึงได้เป็นระดับนางพญาเป็นเศรษฐีเป็นราชินีเก้าเหรียญ ก็คือยิ่งแก่ยิ่งสบายยิ่งแก่ยิ่งรวยยิ่งแก่ยิ่งรวยด้วยโภคทรัพย์สมบัติ นะคะ เป็นแบบนั้นสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุม นะคะ ส่วนผู้ชายนะ ผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองเนี่ย เผลอๆนารีขึ้นแบบนี้ บวกกับเก้าเหรียญแบบนี้ ดวงของคุณมีโอกาสที่จะมีนารีอุปถัมภ์ด้วย ถ้าคุณไปทำงานสมัครงานร่วมงาน <coughs> ที่เป็นผู้หญิง คนคนนี้ล่ะค่ะ จะเป็นนารีอุปถัมภ์ให้คุณ ผลักดันคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ชาวราศีกุมภ์อาจจะมีโอกาสได้ถูกปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ไปทำงานต่างสาขาต่างสายงาน ได้ไปรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆ โครงการต่างๆ โปรเจกต์ต่างๆ สาขาต่างๆ นะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้ปรับเลื่อนให้เป็นจาก พนักงานธรรมดา เป็นผู้จัดการ เป็น ผู้ปฏิบัติการ ผู้จัดการส่วนปฏิบัติการ เป็นระดับ ผู้บริหารต่างๆ เป็นไปได้หมด เพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ให้คุณแก่ตัวคุณเองมาก เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมภ์ คุณมีโอกาสได้แน่นอน ได้สมหวังดั่งความตั้งใจ ในเรื่องของงาน นารีอุปถัมภ์นี่มาหมดเลย ได้ปรับเลื่อนขั้นพร้อมเงินเงินเดือน หรือว่าเงินค่าตำแหน่ง เงินค่าสนับสนุน นะคะ หรือคุณอาจจะมีโอกาสได้ เขาเรียกว่าภรรยาเนี่ยรวย นะคะ จู่ๆภรรยาก็ได้แบ่งครอบครัวแบ่งทรัพย์สมบัติเนี่ยมาให้ คุณกับภรรยาของคุณกับคนรักของคุณก็เลยได้มีโอกาสได้มีธุรกิจเป็นของตัวเอง เพราะครอบครัวทางฝั่งผู้หญิงนะคะ อ่า เขาเรียกมีทรัพย์สินแบ่งให้ เพราะนารีขึ้น ยังไง แฟนของชาวราศีกุมภ์ ลัคนากุมภ์ คุณก็ต้องรวย รวยเพราะนารีอุปถัมภ์ แฟนคุณภรรยาคุณจะให้เขาเรียกว่าให้ความเชื่อมั่นกับชาวราศีกุมภ์ได้เลย ว่ายังไงชาวราศีกุมภ์ถ้าคบกับแฟนคนรักหรือคนรักที่เป็นภรรยาสามีชาวราศีกุมภ์ คุณจะรุ่งเรืองมากๆ ดวงหนุนกันและกันดวงสมพงษ์เติบโตไปรวยไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะ ชาวราศีกุมภ์เตรียมตัวรับโชคลาภก้อนใหญ่ทั้งเงินทั้งที่ดินทั้งมรดกบอกเลยค่ะ มาเต็มจัดเต็มมาก ตั้งแต่ต้นปีมาปีนี้เป็นปีแห่งของเป็นปีแห่งชาวราศีกุมภ์จะชนะกับเขาบ้าง เหนื่อยมาตลอดครั้งนี้แหละค่ะ เริ่มดีขึ้น ดีขึ้นแน่นอน นะคะ อุปสรรคมีบ้าง ความคิดจิตใจที่เรากับคนรักเรากับบริวาร เรากับคนในสังคมหรือว่ากับ ที่ทำงานเราจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันไม่ลงรอยกันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง <coughs> ต้องตัดสินใจว่าร่วมงานกันหรือไม่ร่วมงานแต่มันเป็นปัญหาเล็กน้อยยังไงชาวราศีกุมต้องผ่านไปได้แน่นอน นะคะเชื่อผู้อ่านผ่านไปได้แน่นอนนะคะราชาโชคมาขนาดนี้และไพ่ The World ไพ่แห่งความสุขไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งการมาเสริมว่าชาวราศีกุมที่ได้ The Empress แล้วตัวคุณจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่อีกด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวได้เลยส่วนในเรื่องของคนรักคู่ครองชาวราศีกุม คือปีนี้ ตั้งแต่ต้นปีมาดวงของพวกเราทุกคนดีมากชาวราศีกุมคะคุณแต่งงานแล้วคุณจะรวยมากเลยนะ นั่นหมายความว่าไม่ใช่ไม่ถ้าไม่ชาวราศีกุมก็ต้องแฟนชาวราศีกุมคือคุณเป็นเศรษฐี แต่งงานแล้วรวยแล้วถ้าจะอยากรวยไปมากกว่านั้นคือต้องมีลูก แฟนของชาวราศีกุมหรือชาวราศีกุมจะต้องมีลูก ดวงจะปังมาก มรดกทุกอย่างจะมาหมดเลย เงินทองข้าวของมาหมดเลยที่ดินทรัพย์สินเงินทองมาหมดเลย ดวงคุณจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ดวงคู่ครองคนรัก support อุปถัมภ์สนับสนุน อยู่ด้วยกันแล้วดวงปังดวงส่งเสริม คู่บารมีคู่บุญ นะคะบอกเลย แทบไม่มีอุปสรรคเพราะฉะนั้นถ้าใครจะแต่งงานแล้วเออถ้าใครกำลังจะแต่งงานอยู่ถ้าใครกำลังวางแผนอยู่ไม่ต้องตัดสินใจ ไม่ต้องลังเลตัดสินใจได้เลยไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องตัดสินใจคือไม่ต้องลังเล ตัดสินใจได้เลย ดวงคุณกำลังมาดวงกำลังเปิดให้รีบคว้า นะคะ <coughs> ส่วนคนโสด นะคะคนโสดอืมจะเจอคู่แท้ มาหมดเลยสองถ้วย The World ราชาโชค คุณจะได้เจอหนุ่มรูปงามสาวสวย มากความสามารถ <coughs> เป็นคนต่างถิ่นกันมาเจอกัน อาจจะมาเจอกันผ่านการทำงานอาจจะมาเจอกันผ่านการประสานงานอาจจะมาเจอกันจากการท่องเที่ยวหรือออนไลน์ต่างๆก็แล้วแต่ คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป จากการแลกเปลี่ยนความคิดความรู้จนถึงขั้นมาคบกันจนมาแต่งงานกันมามีลูกกันคุณจะมีโอกาสได้เจอรักแท้ได้เจอคู่แท้ ได้ได้แต่งงานได้มีสินสอด มากมายมหาศาลคนรักของคุณคู่ครองของคุณเป็นคนที่มีฐานะมีความมั่นคงทางด้านการเงินและการงาน นะคะรวยหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือเป็นคนที่เข้ามาเพื่อสนับสนุนให้ชาวราศีกุมประสบความสำเร็จและมีเงินมีทอง อาจจะเป็นคนต่างชาติกำลังเดินทางมา <coughs> หรือเป็นคนต่างจังหวัดแล้วมาเจอกัน อย่างที่บอกค่ะ แต่งงานแล้วรวย เจอคู่แท้แต่งงานแล้วรวย อาจจะมีอาจจะมีโอกาส เขาอาจจะเป็น backup ที่ดีให้คุณก็ได้ ไม่ว่าจะคุณอยากทำธุรกิจ คุณอยากเปิดร้าน คุณอยากทำออนไลน์เขาจะเป็นคนที่ส่งเสริมคุณทุกด้าน เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมภ์เตรียมตัวรับโชคลาภทุกด้านจริงๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีที่ให้กำลังใจ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์แล้วก็ขอให้พวกคุณทุกคนประสบความสำเร็จ ร่ำรวย ปลดหนี้ มีความสุขรับโชคลาภก้อนใหญ่ถูกหวย รางวัลที่หนึ่ง สามตัว สองตัว สี่ตัว หกตัวรางวัลที่หนึ่งเอาไปเลยค่ะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ คนที่สำหรับคนมาใหม่สำหรับคนเดิมๆผู้อ่านขอขอบคุณมากๆ ที่อยู่เป็นกำลังใจกันแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ